คือเนื่องจาก คลิปที่แล้วผมเน่าในไปสามหมื่นเนี่ย เพิ่นว่าหลังจากฉลองครบหนึ่งปีของเกม Dark Web Tactics มันมีการันตีว่าถ้าคุณเปิดไปหนึ่งร้อยห้าสิบตัวผมเปิดไปแล้วสิบถ้าผมเปิดอีกห้าสิบตัวมันจะการันตีหน้าตู้ให้ ซึ่งเพชรตอนนี้ผมเปิดได้สี่ครั้งแล้วผมจะเหลือเพชรพันเดียวถ้ามันเน่าในขนาดนั้น แต่เพิ่นว่าดีว่าช่วงเนี้ย login ทุกวันมันแจกวันละห้าร้อยเพชร ผมได้วันละห้าร้อยดีสี่วันได้สองพันห้าเท่ากับว่าผมจะเปิดได้ถึงการันตี อีกห้าสิบตัว ยังไงคือผมมาได้คิงแต่เสียดายที่ว่าไอ้ตอนครั้งที่สิบคลิปที่แล้วถ้าผมได้เนี่ยผมก็จะประหยัดเพชรแต่ตอนนี้ผมถอยไม่ได้ละ แล้วในคลิปนี้ผมจะเปิดต่อเลย อีกสี่ครั้ง ถ้าผมถ้าผมเน่าในสี่ครั้งนี้ เดี๋ยวอีกสี่วันผมมาเปิด ก็จะได้ชัวร์ๆอ่ะ ตอนแรกกะจะรออีกสี่วันแล้วเปิดรวดเดียวเอาตอนนี้เลยไหนๆมันก็ไหนๆแล้ว ตอนนี้อารมณ์หดหู่มาก ใจแป้วไปแบบ สุดๆอะครับ มันมันไม่ไหวแล้ว ถ้าขนาดนี้แล้ว แต่ผมงงที่ว่าผมเปิดมาสามหมื่นอะ ไอตัวรองหมูป่าสีดาไม่ออกเลยคือ ตัวรองมันไม่น่าจะเลทออกยากขนาดนี้ได้ เอ มาเพียบเลยนะ แต่ไม่ออกตัวรองเลยโหกายชาสุดๆครับ อันนี้ก็การันตีคือผมจะบอกนะในตีครั้งนี้ถ้าจะเน่าเนี่ยผมขอ ไอตัวรองหน้าตู้หน่อยเถอะไอหมูป่านะผมได้ซ้ำมาหนึ่งบวกหนึ่งผมจะได้บวกสี่เนี่ยเอมันชอบจะแบบเป็นตัวอื่นไง เออเนี่ยโอ้โหตัวนี้แหละตัวแรกเลยเนี่ย โอ้โหเปิดมาร้อยสิบตัวเพิ่งออกตัวแรกบ้าบอเลทออกยากขนาดนี้ ตัวนี้ครับถ้าคุณได้ซ้ำสี่หัวสี่หัวใจมันจะป้องกันดีนได้ดีสุดในเกมตอนนี้รับ damage แทนเพื่อนได้ดีมาก ผมก็เลยทุ่มกะว่าจะเป็นสักสองตัวสามตัวบ้าบอเปิดไปร้อยสิบเจออยู่ตัวเดียว เนี่ยไอหมูป่าแรงเอเนี่ย มันขนาดนี้ก็ช่วยออกหมูป่าให้อีกสักตัวสองตัวได้ไหม นั่นไหนมันก็จะเน่าแล้ว บ้าบอร้อยสิบตัวเจอตัวเดียวแรงเอ ที่เป็นตัวรองหน้าโต ไม่น่า คอหมูป่าไหมปลอบใจอีกตัวได้ไหม พลีสเถอะ ตัวสุดท้ายเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ขอเหอะ หมูป่าแรงเอนี่ไงล่ะหมูป่าแรงเอ มันบอกอีกสามครั้งครับผมจะการันตีได้หน้าตู้ คือ ผมไม่ไหวแล้วครับ อืม ส้มไปแล้ว ส้มตีตัวนั้นคือการันตี A เฉยๆครับ เฮ้ย ขอหมูป่าเถอะครับ please Square Enix เนี่ยสองโอกาสลุ้นสองอันเนี่ย ขอมาบวกสามหน่อย เดี๋ยวบวกสี่เดี๋ยวไปยอมแลก ให้บวกสี่โอ้โห เอาอีกแล้ว ไอ้นี่มาจังเลยครับ สไลด์น้ำแข็งเนี่ยไอ้หอยเนี่ย หอยทากเอ้ย หมูป่า นกจุติ จบข่าวเลยทีนี้ อีกสองครั้ง กูควรจะดีใจไหมเนี่ย เพชรหมดแล้วครับ เหลือพันเดียว แต่ว่าอีกสี่วันจะได้อีกสองพัน จะได้การันตีหน้าตู้คิงเอลร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ทีนี้ฟ้าคือ ฟ้าสี่ตัวนี้คือ มีโอกาสได้แค่ B กับ C เลยครับเนี่ย A อาจจะไม่ออกเลยก็ได้ครับ ถ้าฟ้าล้วนอย่างเงี้ย โอ้โห ดวงผมหมดแล้วจริงๆ ตั้งแต่ได้ ดาร์กเดอัมสามสามสี่กับ เกนชินได้ ได้เทพไฟฟ้าไรเดนกับ ตู้ถาวรได้ดีลุกนี่ดวงผมไม่เหลือละใช้ดวงหมดแล้วจริงๆ นี่ครับมันบอกว่าเปิดอีกสิบตัวการันตี เอส หน้าตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิป ผมมาเน่าในมา ผมอะเดี๋ยวเพชรพันหนึ่งแต่เดี๋ยวมันจะแจกอีกอีกห้าวันวันละห้าร้อยผมก็จะได้ประมาณสามพันแล้วผมก็ค่อยมาเปิดตู้คิงเลโอเนี่ย เนี่ยมันบอกครับ คุณเปิดครั้งที่ ครั้งที่สิบห้า จะการันตีถ้าคุณไม่เจอหน้าตู้เลยนะเน่าแบบผมเนี่ยสิบสี่ครั้งเนี่ยครั้งที่สิบห้าคุณจะได้หน้าตู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันใหม่อีกสี่วันครับคิงเลโอ ช้ำใจมาก แต่มาขนาดนี้มันถอยไม่ได้แล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ